เอ้ยดีนะครับเนี่ยที่มาต่อยกันแถวนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาลกันนะ
นั่นน่ะสิไอ้พวกนี้นี่แย่มากเลยนะมาทำกับพี่เขาได้ยังไง อย่าให้เจอนะ ครั้งหน้าไม่จะเอาให้เข็ดเลย
นี่ขนาดว่าไอ้พวกจิโก้พวกนี้มันน่ากลัวแล้วนะ ผู้หญิงในตลาดนี่น่ากลัวกว่าอีกว่ะ
ตอนเด็กๆนะปื้มเนี่ยก็เป็นแผลบ่อยเหมือนกันเพราะว่าปื้มอ่ะมีเรื่องตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นโดดเรียนทะเลาะวิวาท1 รุม 6ปื้มก็เคยมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเขามีแต่6 รุม 1ครับน้องปื้ม
1 รุม 6ถูกแล้วค่ะ ปื้มนะต่อยกับผู้ชาย6 คนรวดเลย
โอ้ย โอ้โหน้องปื้ม น้องปื้มนี่แมนจังเลยนะครับเนี่ย
แมนอะไรล่ะคะปื้มอ่ะไม่แมนหรอกปื้มเป็นผู้หญิงนะคะ
สารวัตรครับสารวัตร น้องปื้มเนี่ยดูแมนกว่าสารวัตรอีกนะครับ
เฮ้ย เงียบไม่ต้องพูดเลย น้องปื้มครับ
คะ
คือพี่ว่า คือเดี๋ยวนี้นะครับคนเราเขาแต่งงานกันใช่ไหมแล้วก็มันพอไม่ได้ค่อยเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันก็มีปัญหากันแล้วก็เลิกลากันบ่อย พี่ว่าเราเนี่ยควรจะเป็นตัวของตัวเองกันให้เต็มที่เลยดีไหมครับจะได้ไม่ต้องมามีปัญหากันทีหลัง
ดีเหมือนกันนะคะ ปื้มว่าแบบนี้ก็ดี
หวังว่าน้องปลื้มเนี่ย จะรับตัวตนของพี่ได้นะครับ
สารวัตรครับผมว่าเนี่ยสารวัตรน่าจะรับตัวตนของน้องปื้มให้ได้ก่อนดีกว่านะครับ
ไม่ต้องพูด
นี่หมวดซันหมวดเหมียว หมวดซันหมวดเหมียว
ค่ะ
เข้ามาพบผมที่ห้องหน่อยมีธุระจะคุยด้วย
ครับ ครับผู้กำกับ
อ้าวไลน์มาเดี๋ยวแป๊บ คืออย่างงี้ อ้าว โอ้ ไม่มีอะไรไปได้ ไม่มีอะไรไปได้ โอ้โห นึกว่าอะไร หมวดซันหมวดหมิวโทษที
ครับ
มา
ค่ะ
คืออย่างนี้นะ คือ ไลน์มาเดี๋ยวแป๊บตอบไลน์แป๊บ เงี้ย คือ ไองานที่ ไปได้แล้วไม่มีอะไรไปได้
อย่าบอกนะคะว่า
ผมลืม
โอ้โหขอโทษนะครับผู้กำกับ ผมว่าหนักแล้วครับ
อะไรหนัก
ผู้กำกับคะผู้กำกับเนี่ยลองไปสแกนสมองดูไหมคะเผื่อว่ามันเป็นโรคร้ายขึ้นมาจะได้รักษาหายทันนะคะ
โรคลงโรคร้ายอะไรแล้ว ทำไมต้องไปสแกนสมอง ผมพักผ่อนน้อยก็บอกแล้วว่าผมพักผ่อนน้อยนอนน้อย ไม่มีอะไรไปได้แล้วไป
พี่ซัน หมิวว่านะผู้กำกับอะเป็นอัลไซเมอร์แน่เลยอะ
ก็เท่านั้นแหละ นี่ หมวดซัน จำได้หรือเปล่า ที่คุณออกค่าข้าวให้ผม500อ่ะแปลว่าผมค้างค่าข้าวคุณ500ไง นี่เอาไป จำได้เห็นไหมใครมาพูดว่าผมเป็นอัลไซเมอร์ ดูพระอยู่ทุกวันคนเป็นอัลไซเมอร์ดูพระเป็นเหรอ
ใช่ครับ
หุยผู้กำกับติดเงินพี่ซัน500เลยเหรอ
ใช่ที่ไหนเล่าพี่ต่างหากที่ติดเงินผู้กำกับอะ แต่มันแค่300
300
ใช่
แสดงว่าผู้กำกับเนี่ยน่าจะเป็นหนักมากๆเลยนะ แล้วทำยังไงอะ
นี่น้องหมิวพี่สันพ่อก็ดีเหมือนกันนะถ้าผู้กำกับยิ้มเนี่ย ไม่ยอมรับว่าตัวเองแบบเป็นคนขี้ลืมแบบเนี้ย เราหาอะไรหนุกๆแกล้งไง
ไม่เอาหรอกแกล้งคนป่วยอะบาปกรรมนะ
คือน้องหมิวจะไม่เอาด้วยใช่ไหมล่ะ
เอาสิ น่าสนุกดีอะจะแกล้งยังไงอะ
อยู่กับพี่อะมีวิธีคิดเยอะ
ระวังนะคะค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินนะ โอ้ยเดินช้าๆค่ะเดินช้าๆระวังนะคะ
ตาย อุ๊ยตาย
โอ๊ยนั่งค่ะนั่งนั่ง
ใครทำอะไรสารวัตรแชมป์อะคะ อุ้ยถึงขั้นต้องประคองกันเลยอะ
ค่อยๆนั่งนะคะค่อยๆนั่งค่ะ
<laughs> น้องปื้มไม่ต้องดูแลพี่ขนาดนี้ก็ได้ครับพี่เกรงใจจังเลยครับ
โอ้ย ไม่ได้หรอกค่ะถ้าพี่แชมป์เนี่ยสะดุดล้ม หัวฟาดพื้นแตกโลหิตไหลขึ้นมาอีกจะทำยังไงล่ะคะ
โอ้ยน้องปื้มครับสมัยก่อนเนี่ยตอนที่พี่รับราชการใหม่ๆอะครับ พี่ไม่อยากจะบอกเลยนะครับว่าพี่เจอเรื่องชกต่อยแบบเนี้ยทุกวันเลยครับผม
โหย จริงเหรอคะ มันเป็นใครคะ
คืออะไรล่ะครับ
อ้าวก็ มันเป็นใครคะที่ชกพี่แชมป์เนี่ย ปลื้มเนี่ยจะไปจัดการมัน
เอาเป็นไปสนไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะครับ
ให้ปล่อยมันไปหรอคะ
ครับผมปล่อยมันไปเลยครับ
แต่จะว่าไปนะคะสมัยก่อนเนี่ย ปลื้มเนี่ย ก็ต่อยมวยเหมือนกันนะคะ
อืม ต่อยมวยอะไรครับสากลหรือว่ามวยไทยครับ
MMA ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยนะทั้งแขนขาข้อต่อไหนที่มันหักได้เนี่ยนะคะ หักหมดเลยค่ะไม่รู้กี่ครั้งก็ไม่รู้ ปลื้มเนี่ยมีคตินะคะว่าต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ แล้วปลื้มเนี่ย ก็ชนะทุกครั้งเลยละค่ะ
<laughs> ดีครับดี สุดยอดเลยครับเฮ้ยมีสปิริตดีครับ พี่ชอบ
พี่แชมป์คะ
ครับ
ปลื้มว่าปลื้มไม่อยากเรียกพี่แชมป์ว่าพี่แชมป์แล้วอะค่ะ เรามีแบบว่า nickname ให้กันดีไหมคะ
Nickname
ค่ะ
โอ้ยดีนะครับน่ารักจังเลย เดี๋ยวนะพี่นึกก่อนนะ งั้นพี่จะเรียกน้องปลื้มว่า เจ้าอ้วน น่ารักไหม
ใช่จังเลยค่ะ งั้น จะอ้วนกับ ตัวเล็ก ตัวเล็กดีไหมคะ ตัวเล็กของเขา
ตัวเล็กเหรอครับ
ค่ะ
<laughs> เป็นตัวโตได้ไหมครับตัวโตตัวบิ๊กตัวบิ๊ก
ตัวบิ๊ก
โอ้เท่กว่า
ตัวเล็กน่ารัก ตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้ตัวเล็กครับโอ้โห
โอ้ยเก่งแขนสู้ด้วยตัวเล็ก
MMA โอ้ยโอ้
ตัวเล็กนี่นะคะ
ยครับเล็กครับเล็กครับใช่น่ารักโอ้
น่ารักจังเลย ตัวเล็ก
ย MMA นี่มันแข็งแกร่งมากเลยนะครับ <laughs> พี่ว่าเราไปหาอะไรกินกันไหมครับ
ก็เนี่ยค่ะส้มตำของส้มของแซ่บมีหมดเลยนะคะ
ส้มตำ
ค่ะ
โอ้ไม่กินส้มตำดีกว่าครับมันอายเขา เราไปทานที่อื่นกันดีกว่าครับไปครับ
อ๋อเชิญค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวเลื่อนให้นะคะ ไปค่ะ ไป
โอ้โห
ตัวเล็ก ตัวเล็กสองเก้าค่อยๆค่ะค่อยๆค่ะตัวเล็ก
ครับครับ
นี่ นางจิต
จ๋า
ฉันว่าเราสองคนน่ะ ก็สนิทชิดเชื้อกันมากกันนะมันน่าจะมีคำเรียกแบบเขานะ
ใช่เจ๊แบบอ้อแบบ
คำนำหน้า
nickname nickname น่ารักอะเจ๊
งั้นฉันขอเรียกแกว่า
ขา
ตัวเล็ก
งั้นหนูเรียกเจว่าอ้วน
ตัวเล็ก
อ้วน
ตัวเล็ก
อ้วน
อ้วนที่ไหนอ้วนที่ไหน
นี่ไง
อ้วนที่ไหนอ้วนที่ไหน
อ้วนตรงนี้ไงอีอ้วน
อีเป็ด
หนังหมู
ไม่ใช่หมู อีเสาไฟ น้ำราดเลย
คอหมูย่างมาจ้า
เฮ้ยเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย สุขจริงๆอะ มีความสุข
ตัวเล็ก
ครับ
ตัวเล็ก เป็นแฟนกับเขานะ